À, Mấy lương gom mi tonnê mẫn tonnê đê. Tonning này lam tonnê. Những ít thơ đi ít thơ nan lát. Chụp thôi chụp nhau. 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 Chụp ห้างก็เงียบเงามห้างก็เงียบเงีได้ตัวนึงนะตัวใกล้ก็งามแล้วตัวนี้นก็เป็นไม่เรื่องนำคู่อันสีตเจอที่เขาไทไม่นั่นอยู่คนท่สนใจก็ถามได้เลยได้ราคาซ่องเซ่นเด้ราคาตัวละซ่องเซ่นได้บัวกระถางนะมีเจ็บตตนอยู่